สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ บรรยากาศบน ที่ราบสูงบริเวณเช้านี้ก็ เต็มไปด้วยหมอก ตึก หมอกลง สวัสดีครับเช้านี้ก็อากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยนะครับฝนตกแรง ลำบากนิดนึงนั่งทานข้าวกันก็ เปียกๆแฉะๆกันไป เป็นไงครับคุณแบงค์
ได้สิศาสตร์แล้วดิ ไปไกลดิศาสตร์ดิ
อากาศไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับวันนี้ไม่รู้จะเห็นน้ำตกไหม โอเคเห็นไหมเห็นรูปพี่ไหม อ่า อันนี้น้องอะไรครับ
อ้อค่ะ
น้องอ้อนะโอเค น้องอ้อก็กดติดตามอีกหนึ่งคน subscribe ให้นะครับตอนนี้ เช้านี้ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับเมื่อคืนเจออะไรบ้างครับคุณแบงค์
ไม่รู้ครับเมา
ไม่รู้ครับเมา คุณอ้อเจออะไรครับเมื่อคืน
ไม่เจอ มีแต่เสียงลมเสียงเต็นท์
เออ
ตื่นเป็นระยะ
เมื่อคืนเจออะไรไหมครับน้อง
ก็
ก็
ป้อ
เจอ
เสียงคนเดิน
เจอฝน
เจอฝนเจอฝน
ฝน
เจอฝนสาดใส่หัวปุ๊บปุ๊บแล้วคืออยู่ริมสุดได้ไง
กี่โมง เจอฝนสาด โอ้
อ๋อรับเต็มเต็ม
เหมือนมันก็เลยแบบรับ
รับต่อ
ไม่รู้นะแต่คนอื่นก็คงรับไปแล้วแหละ <laughs> เพราะมันแรงมาก
<laughs> อันนี้ก็สัมภาษณ์กันตอนเช้าก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับใครที่จะมาโบลาเว่น ก็ช่วงนี้ก็เตรียม ความเปียกความแฉะ ว่าไม่มีแห้งนะครับ เมื่อคืนใครเจออะไรมั่งเอ่ย ไม่มีเจออะไรไหม
คนขี้เมาครับ
<laughs> ใครเมาวะ เฮ้ยพี่โกนดัง พี่โกน พี่โกน ใช่พี่โกน พี่อุตส่าห์ไปไกลกลางห่างๆแล้ว
ล้างข้าวอะไรเงี้ย พอเก็บ
ขอไปลาวใต้แล้วไปพรุ่งนี้
พอเก็บข้าวของลงมาเขาเลิกงานกลับมา
สนทนายามเช้านะครับอันนี้พี่พี่อัดวิดีโอนะเดี๋ยวไปตามที่ช่องนะ
ช่องอะไรคะ
ผจญภัยไกลหมื่นลี้นะ
รถไฟไกล
คุ้นคุ้น
คุ้นคุ้น
โอเค
เดี๋ยวเจ้าของด้วยนะ
โอเคครับเช้านี้เราก็กำลังจะเดินทางไปชม
โฮมสเตย์
น้ำตัก <laughs> น้ำตก ไม่ใช่กลับโฮมสเตย์นะครับ น้ำตกตาดเสือตาดขมึดกันนะครับ เริ่มออกเดินทางแล้วครับ ด้วยเวลา เจ็ดโมงสี่สิบสี่นาที บอกเลยว่าฉ่ำครับวันนี้ฉ่ำมาก โอเค ฉ่ำไหมวันนี้ฉ่ำไหม <laughs> เฮ้ยเด็กโกวอกลัวอะไร <laughs> กลัวฝนเด็กโกวอกลัวฝน โอเคครับเราก็มาดูเส้นทางกัน ต่อนะครับ
โอเคลื่นเลย
เล่นเลย
Action Action
action แล้ว ลื่นเลยแบงค์ อุ๊ย
อ้าว
ขาเกือบพลิกก็ดีเมื่อกี้ ทางเดินลง ไปน้ำตก อ๋อไม่ใช่นี่หว่าทางนี้นะ ย้อนกลับไป ทางโฮมสเตย์ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่น้ำตก ตาดเสือตาดขมึดนะครับ เช้านี้ก็ทุลักทุเลกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า ฝนตกทั้งคืน จากเป็น นักท่องเที่ยวก็กลายเป็นผู้ประสบภัยกันนะครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราเดินลงมาจากแคมป์นะครับ เพื่อจะเดินต่อไปที่น้ำตก ตาดเสือตาดขมึด ทางเดินยากนิดนึงนะครับช่วงนี้ เพราะฝนตกด้วย อันนี้คืออะไรเป็นหลุมเหรอ อ๋อตรงนี้เป็นบ่อใช่ป่ะ กล้องอาจจะมัวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตก ทางเดินยากจริงๆนะครับตอนนี้ เพราะว่าเราจะเจอทาง ชันลงยาวๆเลยนะครับ โอเคครับขอ เดินก่อนนะครับ ก็ยังไม่ถึงนะครับเดินไปกันต่อครับ ทางก็ชันลงไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมีร่มคุณก็จะไม่เปียกนะครับ
เหรอคะ
<laughs>
คอนเทนต์คอนเทนต์
มาเดินป่าหรือมาเดินทุ่งลาเวนเดอร์
เออ
ดีไม่
สองนิ้วครับ ทางนี้ทางนี้ แซงมาเพื่อสิ่งนี้ <laughs> มือใหม่เดินได้ใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับ
ไอพี่โบเลย
มือใหม่เดินได้นะครับ ทางดีมีเซเว่นครับ
ตรงนี้หมู
ฮะ การตักไข่นะ
ฝนก็ตกนะครับ ตอนนี้เราก็เดินลุยกันนะครับ เป็นไงครับคุณเต้ <laughs> ทางดีมีเซเว่นนะครับ ไปต่อครับ ไปกันต่อ ทางก็เดินยากนิดนึงนะใครที่จะมาก็ ฟิตร่างกายกันให้ดีนะครับ
คือเข้ามาลาวใต้ ก็จะสอดแนวเข้าไปเขมรเหนือใช่ไหม
<laughs> ทางแบบ
เป็นสีเขมรเหนือ
เออ ปะ ลื่นลื่นลื่น ปิดกล้องเหรอ นึงนะตรงนี้ทางยากนิดนึงนะครับ ชัน สุดๆแล้ว <laughs> ขออีกที
เอาลงนี่ไม่ได้
โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงต่อนะครับเพราะว่าถ้าถือไปด้วยคงจะต้องตกบันไดแน่ พอลงจากทางชันตรงนี้มานะครับ
ทำไมสะพานมัน
ชันอย่างนี้มาปุ๊บเราก็จะมาเจอน้ำตกตรงนี้หน่อยนึงแล้วนะครับ น้ำแรงมากครับ
นี่เป็นทางกลับ ทางกลับบ้าน
ทางกลับเหรอ
ทางกลับหมู่บ้านเหรอ
แล้วกลับเลยได้ไหม
เลยก็ได้
<laughs> ไอสะพานนี่ใช่ไหม
ไม่สะพานนั้นมันเป็นของบริษัทเขา
อ๋อ
เราเราสะพานนี้เป็นของ
อ๋อเราไปไม่ได้ใช่ไหม
ไปไม่ได้เพราะเราไม่มีเซฟตี้ไง
ไม่มีใบอนุญาต อ๋อเราข้ามสะพานเล็กๆนั้นไม่ได้ สะพานแขวน
จุดตากเสือ
จุดนี้คือจุดตาดเสือใช่ไหมครับเราก็จะวางกระเป๋ากองกันตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเดินตัวเปล่าเพื่อจะลงไปชมน้ำตกนะครับ
เสือ
ก็คือลงจากบันไดตรงนี้ วางกระเป๋ากันบริเวณนี้นะ
ไม่เมื่อกราฟเดี๋ยวบอกผลอ่ะ
เพราะว่าทางลงก็น่าจะชันลงไปอีกใช่ไหมไกด์
ข้างล่างมีของขายป่ะ
โอเค
ข้างล่างมีของขาย
อันนี้คือทางลงน้ำตกตาดเสือนะครับ ค่อนข้างชันครับ ชันขึ้นชันลงนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกเลยนะครับถ้างั้น ยังไม่ถึงนะครับมาถึงอีกจุดหนึ่ง ชันแล้วชันอีกชันต่อครับ ทางค่อนข้างอันตรายนะครับวันนี้ฝนตกด้วยตลอดทาง แต่น้ำตกก็อยู่ไม่ไกลแล้วแล้วนะครับ
หลังหลัง
หันหลังลงหันหลังลง หันหลังลงอย่าเอาหน้าลงเชื่อพี่ โอเคนะครับขอลงปีนลงไปก่อนนะครับเหมือนกัน ทางชันเกือบจะเก้าสิบองศานะครับ ลงไปน้ำตก อันนี้เราก็จะเดินมาถึงจุดที่เป็น signature ของที่นี่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ อันนี้คือ signature ใช่ไหม อ๋อ สวยมากครับตรงนี้ เราลงมาจากข้างบนนู้นนะครับ เพื่อที่จะเดินลงไปต่อนะครับ ยังไม่ถึงนะครับน้ำตกตาดเสือ น่าจะลงยาวๆเลย ตอนกลับก็คงต้องขึ้นชันๆกลับนะครับ ทางเดินลงนะครับ ยังไม่ถึงนะครับเดินยากนะครับไม่ง่ายนะเดิน น้ำตก ตาดเสือ ดู ขอเดินลงต่อก่อนนะครับ คลิปยาวๆหน่อยนะครับเพราะทางลงชันมาก เราก็พยายามถ่ายให้ได้เยอะที่สุดเป็นช่วงๆนะครับ วิดีโอวิดีโอ รอบนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่า ทางชันต้องค่อยๆถ่าย ชันไหมครับ
มากเลยค่ะชอบมาก
ชอบมาก
สนุกสนานมากเลยอะวันเนี้ย
โอเคไป ไอตอนลงไม่เท่าไหร่นะตอนกลับเนี่ยสิ เดี๋ยวรู้กัน
โอ้ยแต่ไม่ได้
ตอนตอนลงไม่เท่าไหร่นะ ตอนกลับ ไม่อยากคิดถึงตอนกลับเลยนะครับโอเคนะครับ เดินมาสักพักก็จะมาเจอศาลาตรงนี้เมื่อกี้นะครับ ก็พักใหญ่อยู่ครับ ไปครับไปต่อครับ เอาจริงเมื่อกี้หลงป่าอยู่พักใหญ่เลยครับคนเดียวด้วย กว่าจะกลับมาเดิน เจอเส้นทางที่ถูกต้อง โอ้เล่นใจหายแวบเลยครับ แล้วเราก็มา เจอ พรรคพวกเรา จนได้ นะครับ
หลง หลงป่า หลงไปทางนู้น จริง หลงป่าอยู่คนเดียวเลย <laughs> วู้ในที่สุดก็กลับมาถึง
จบ อี พี สอง ไปเจอกัน อี พี สาม ไปเล่นซิปไลน์ที่ตาดฟานกันนะครับ